คราวนี้เรามาดูเส้นเสานะครับหรือที่เราเรียกว่าเส้นวาสนานะครับบ่งบอกถึงอะไรครับเส้นเสาหรือเส้นวาสนาเนี่ยจะบ่งบอกถึงอาชีพการงานนะครับและก็สิ่งต่างๆที่เราจะต้องเจอผู้คนที่เราต้องพบเจอในชีวิตนะครับจะมาในลักษณะไหนดีหรือไม่ดีนะครับการงานยากลำบากหรือว่าสบายนะครับสามารถดูได้จากเส้นเสานะครับ เส้นเสาก็เหมือนถนนนะครับถนนเส้นนี้มีต้นกำเนิดจากที่ไหนแล้ววิ่งไปไหนนะฮะเราก็จะอ่านจากต้นกำเนิดของตรงนั้นนะฮะว่าเนินนั้นเนี่ย มีลักษณะเป็นยังไงนะครับแล้วก็วิ่งไปสุดที่ไหนเนินที่วิ่งไปสุดเนี่ยมีลักษณะเป็นยังไงระหว่างทางเขาเจออะไรบ้างนะครับอันนี้คือการอ่านเส้นเสานะฮะมาอ่านเส้นเสาให้สนุกกันนะครับ ถ้าเส้นเสาเกิดจากเส้นชีวิตนะครับทายได้ง่ายๆเลยว่าความสำเร็จของเขานะครับในชีวิตเขาเนี่ยจะเกิดจากความสามารถของตัวเองนะครับเกิดจากการต้องทำเองนะครับ ถ้าเส้นเสาเส้นนี้เกิดจากข้อมือนะครับคนนี้จะมีบุคลิกที่เข้มแข็งสามารถที่จะฟันฝ่าอุปสรรคได้นะครับ แต่ถ้าต้นเส้นเสานะครับเกิดจากเนินจันทร์นะครับอันนี้เป็นวาสนาผันแปรนะครับเกิดจาก การให้ของคนอื่นซึ่งเขาจะให้หรือไม่ให้ก็ได้นะครับแต่ถ้าเขาให้ก็แปลว่าคุณโชคดีไปเพราะว่ามีคนคอยอุปถัมภ์นะครับ แต่ถ้าเกิดจากกลางมือหรือที่เราเรียกว่าที่ราบลำบากนะครับคนเหล่านี้จะต้องผ่านอุปสรรคก่อนแต่ถ้าเส้นของเขาสมบูรณ์นะครับเขาจะสามารถที่จะฟันฝ่าอุปสรรคไปได้ง่ายนะครับ แต่ถ้าเกิดจากเส้นสมองนะครับคนเหล่านี้จะประสบผลสำเร็จตอนวัยกลางคนนะครับประสบผลสำเร็จจากการใช้มันสมองของตัวเองนะครับ แต่ถ้าเกิดจากเส้นใจนะครับคนเหล่านี้จะประสบผลสำเร็จช้านะครับ ตั้งแต่อายุ 50 ปีขึ้นไปก่อนหน้านี้นะครับชีวิตจะต้องผ่านอุปสรรคและความยากลำบากมากนะครับ แต่ถ้าเกิดบนเนินเสาแล้วเป็นเส้นพุ่งตรงขึ้นนะครับคนเหล่านี้จะประสบความสำเร็จอย่างใหญ่หลวงนะครับ แต่ถ้าเส้นเสาเส้นนี้นะครับมีแขนงแยกไปเนินอื่นเช่นเนินอาทิตย์เนินพฤหัสหรือเนินพุธก็แล้วแต่ความสำเร็จของเขาก็จะอ่านตามเนินตามความหมายของเนินที่มีเส้นแขนงวิ่งไปนะครับแต่จะเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่มากนะครับ ตัวอย่างเช่นนะครับมีแขนงจากเส้นเสาเนี่ยวิ่งขึ้นเนินพฤหัสคนเหล่านี้เขาจะประสบผลสำเร็จเรื่องของการงานนะครับการงานการเงินการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือพวกนักการเมืองนะครับ แต่ถ้าเส้นแขนงนะครับพุ่งขึ้นไปเนินอาทิตย์คนพวกนี้จะประสบความสำเร็จในเรื่องชื่อเสียงนะครับแล้วก็เงินทองนะครับ